เขาบอกเป็นเรื่องดราม่าฮะของกทมเนี่ยแหละฮะ
โอ้ก็ดราม่าค่ะเพราะว่าอะไรฮะกทมนี่ต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะเกี่ยวกับข้อมูลการตัดต้นพิกุลค่ะก็คือโซเชียลเนี่ยเขาแห่กันว่าเอ้ยต้นพิกุลอายุเรียกว่าเป็นร้อยปีนะคะตัดไปจำนวนสามร้อยหกสิบแปดต้นตลอดแนวถนนเอ่อเขาเรียกว่าถนนนราธิวาสนะคะเพื่อโครงการเรียกการปรับปรุงภูมิทัศน์ช่องนนทรีค่ะเขาบอกว่ากทมบอกว่ายืนยันนะบอกว่าที่บอกว่าตัดเนี่ยเป็นข้อมูลเก่าไม่ได้ตัดนะคะแล้วก็ยังคงรักษาต้นเดิมเอาไว้ค่ะคาดว่าจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ภายในปีนี้ค่ะก็ทีมข่าวของเรานะคะก็ออกไปตรวจสอบข้อมูลนะคะจากสำนักการโยธาค่ะของกรุงเทพมหานครนะคะระบุว่าการแชร์ข้อความในโซเชียลเกี่ยวกับการตัดต้นพิกุลทั้งแนวถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะเป็นข้อมูลเก่าค่ะที่กทมเนี่ยเคยออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงนะคะแล้วก็โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของคลองช่องนนทรีนะคะได้คงต้นพิกุลเดิมไว้ทั้งหมดนะคะยกเว้นบางต้นที่สภาพไม่แข็งแรงเท่านั้นนะคะถึงได้ตัดนะคะแล้วก็สำหรับต้นทองอุไรค่ะซึ่งเป็นพุ่มไม้เขาเรียกว่าไม้พุ่มขนาดใหญ่นะคะได้มีการล้อมย้ายค่ะจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดต้นไปปลูกใหม่ค่ะที่โรงกำจัดขยะอ่อนนุชเขตประเวศค่ะส่วนต้นพิกุลที่ต้องล้อมย้ายนะคะมีเพียงสิบต้นค่ะพร้อมมีการปลูกไม้ยืนต้นทดแทนกว่าห้าร้อยต้นนะคะอาทิต้นกันเกลากระประพฤกษ์กลุ่มน้ำจิกน้ำแล้วก็ชงโคค่ะเพื่อเพิ่มความร่มรื่นของพื้นที่นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเขาจะเป็นแบบนี้นะเขาต้นไม้เยอะแบบนี้นะคะโดยโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีนะคะช่วงสามค่ะจากซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดถึงถนนจันทร์ระยะทางเนี่ยนะคะ
อืม นราธิวาสราชนครินทร์ครับผม ครับ ครับ
หนึ่งจุดหก กิโลเมตรค่ะแล้วก็มีการขยายทางเดินริมคลองนะคะปรับปรุงทางเท้าให้สวยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จุดข้ามถนนเนี่ยผิวจราจรแล้วก็ติดตั้งช่องเขาเรียกว่าไฟส่องสว่างนะคะรวมทั้งปรับจุดยูเทิร์นให้เป็นลานกิจกรรมพร้อมเสริมความแข็งแรงของผนังกั้นคลองรวมวงเงินโครงการนะคะประมาณ สามร้อยสิบห้าจุดเก้า ล้านบาทค่ะนะคะคาดว่าการดำเนินการโครงการเนี่ยนะคะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะยืนยันว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะคะพื้นที่ริมคลองเนี่ยจะมีความสวยงามเดินสะดวกแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ทั้งสองฝั่งน้ำค่ะและจะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับการพักผ่อนแล้วก็ใช้ชีวิตของประชาชนในย่านใจกลางเมืองค่ะ
อืมนะฮะอ่ะก็นำมา
สวยแบบนี้เลย
รายงานให้กับคุณผู้ชมได้แชร์กันนะฮะแล้วก็ทราบกันเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ